อีกหนึ่งเรื่องร้อนในโลกโซเชียลนะคะก็คือกระแสรูปเคารพครูกายแก้วนะคะเป็นรูปลักษณ์ที่มีลักษณะเอ่อจะเป็นมนุษย์ครึ่งนกนะคะ
คือเหมือนกับว่าเป็นคนแต่มีปีก
มีปีกอะแล้ว
แล้วก็เล็บยาวเหมือนกรงเล็บนกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือจริงๆเนี่ยหลายๆคนเริ่มพูดถึงเริ่มได้ยินชื่อก็ตอนที่มีอุบัติเหตุ
อืม ครับ
ตอนที่มีการบรรทุกมาเพื่อจะไปประดิษฐานไปตั้งไว้เนี่ยแล้วก็ไปติดอยู่ตรงสะพานแล้วก็ทำให้รถติดแต่
อืม ครับ สะพานอา ด้วยความสูงของเทวรูปอะนะ ก็เลยไป
ใช่ใช
ไปติดกับสะพาน
่
ตอนหลังต้องปล่อยลม ล้อ อะเออ
อ่าคือตำรวจต้องให้แบบปล่อยลมออกมาเพื่อให้รถเนี่ยลอดผ่านไปได้หลังจากนั้นเนี่ยคนก็เริ่มพูดถึงว่าอะไรยังไงนะคะปรากฏว่า
ครับ อืม อืม
ก็มีคนเชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถที่จะดลบันดาลโชคลาภดลบันดาลความสำเร็จให้ได้เพียงแต่ว่าที่วันนี้กลับมาพูดถึงกันเยอะๆนะคะเพราะว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เพราะในโลกโซเชียลเนี่ยเขามีการเอาเอาภาพลูกหมาลูกแมวมามาโพสต์แล้วก็บอกว่าเนี่ยรับซื้อนะตัวละเท่าไหร่เท่าไหร่เพื่อจะนำไปบูชายันครูกายแก้วใน
ครับ อืม
Facebook ที่เห็นเนี่ยมีบอกวิธีด้วยว่าจะไปทำยังไง
โอ้โฮ
หลายๆคนเห็นเข้าไปอ่านเข้าไปเห็นแล้วว่าเอ้ย
มันไม่น่าใช่ไหมมัน
มันไม่ใช่ไหม
ผิดศีลธรรม มันเป็นการทำบาป
มันไม่ถูกต้องทั้งหมดอ่ะมันคือการทรมานใช่มันทรมานสัตว์ด้วยนะคะแล้วเรื่องนี้เนี่ยก่อนที่จะไปดูว่าตกลงแล้วเนี่ยการไปบูชายันแบบนี้มีหรือเปล่าเขาตามกันอยู่ว่ามีหรือไม่เพราะว่าไปดูไปดูมาแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นเพจอวตารอ่ะ
และผิดกฎหมายด้วยอืม อืม อ้อ
คือไม่มีตัวตนจริงหรือว่าปั่นกระแสขึ้นมาหรือว่าอะไรยังไงอันนี้ยังไม่มีใครรู้
ใช่ ครับ
รอตามกันต่อเพียงแต่ว่าอันหนึ่งที่คงจะต้องมาย้ำเตือนกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็มีพระอาจารย์มีพระผู้ใหญ่นะคะท่านก็ออกมาเตือนสติบอกว่าเราเนี่ยเป็นชาวพุทธขอให้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยแม้ว่าเราเนี่ยกำลังจะทุกข์อยู่คือเรามีความทุกข์อยู่เวลาที่เรามีความทุกข์แน่นอนว่าเราก็จะหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
ครับ อืม ใช่ หาที่พึ่งอะนะอืม
อ่าไปกราบไหว้ไปเคารพไปบนบานศาลกล่าวไปอะไรก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้าจะต้องถึงขั้นการนำสัตว์ไปบูชายันอันนี้ไม่ใช่แน่นอน
อืมนะครับ
เราจะสุขหรือท่ามกลางที่เราจะไปสร้างความทุกข์
เออ นั่นน่ะสิครับ
ให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะพระอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดนะถ้าจะไปบูชายันแบบนั้นนะคะแล้วก็เชื่อว่ากระแสเหล่านี้เนี่ยอาจจะอยู่ไม่นานอาจจะจางไปแต่ไม่ได้หมายถึงรูปเคารพอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยนะคะหลายๆอย่างคือทุกอย่างเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม มันไม่จีรัง
มันอยู่ศรัทธาได้มันมีศรัทธาได้เพียงแต่ว่าก็ต้องอยู่ตามสตินะคะต้องมีสติในการที่จะเชื่อหรือว่าเคารพอะไรนะคะโดยพระที่ท่านออกมาให้สติออกมาให้คำเตือนเนี่ยก็คือพระพยอมค่ะ
อืม ครับ อืม อืม
พระราชธรรมนิเทศหรือว่าพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วที่นนทบุรีเนี่ยนะคะเราคุ้นเคยกับท่านเป็นอย่างดีแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยนะคะพระพยอมเนี่ยก็ออกมาเตือนสติชาวพุทธบอกว่าให้ใช้เหตุผลใช้สติปัญญาหลายๆคนเนี่ย
ครับ
เราจะได้ยินเสมอเลยว่าเอ้ย
อืม
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
อา
ใช่ไหมคะประโยคนี้คือเราได้ยินกันมาทั้งชีวิต
ครับ อืม
พระพยอมท่านก็เลยให้สติว่าอย่าไปเชื่อคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อืม
ถึงเชื่อก็ต้องเรียนรู้ให้เกิดผลเชิงประจักษ์
ครับ
ขอให้ทุกคนยึดมั่นในพระรัตนตรัยเพราะว่าถ้าหากความมั่นคงของพระรัตนตรัยเริ่มแกว่งศีลธรรมก็ตกต่ำการนับถือสิ่งเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำที่คนดิ้นรนหาที่พึ่งเมื่อกลายเป็นกระแสก็จะมีการปั่นราคาสร้างรายได้แต่ไม่นานก็จะเลือนหายไปคาดว่าไม่เกินหนึ่งปีค่ะ
ปั่นรายได้กันปั่นกระแสกัน ปั่นกระแสคือการปั่นรายได้เพราะว่าพอกระแสติด ก็เริ่มทำเหรียญแล้วก็เริ่มปั้น สิ่งจำลอง ขึ้นมาจำนวนมาก แล้วก็ระบายขายเช่า เงินก็เข้ากระเป๋า แบบจตุคามรามเทพ แบบไอ้ไข่ส้มฉุน แล้วก็ มีมาตามตามลำดับประเทศไทยเนี่ยนะ เราเราจับลำดับนะตั้งแต่อะไร เชียงไฮ้พลังจักรวาลโยเล และพวกนี้เกิดขึ้นพักหนึ่งก็ดับไปดับไปดับไปตัวใหม่ก็มาเรื่อย ถ้า เรา ยังแฝงไปอย่างเงี้ยความมั่นคงในพระรัตนตรัยน้อย นั้นศีลธรรมก็ตกต่ำและสิ่งพวกนี้นะจะเกิดช่วงภาวะวิกฤตบ้านเมือง ทางเศรษฐกิจทางอะไรก็จะแสวงหาที่พึ่งที่เกี่ยวกับ ลาภ ผล ถ้าอะไรให้ลาภผลดลบันดาลแบบง่ายๆ คนไทยจะวิ่งเข้าหาเรื่องนี้ แล้วก็หามาแล้วไม่รู้กี่รุ่นกี่หนก็ไปหมดหายหมด แล้วก็วนกลับมา คอยจ้องว่าจะมีอะไรใหม่ขึ้นอีก เดี๋ยวค่อยดูอะแต่มาเชื่อว่าครูบากายแก้วเนี่ย น่าจะไม่เกินหกเดือนหรือหนึ่งปี สิ่งนี้ก็จะ หมดไป แล้วก็ปั่นตัวใหม่ขึ้นมา เข้าหิ้งบูชากันใหม่อีก เพราะฉะนั้นชาวพุทธเนี่ย ถ้ายังเฟ้งยังแฝง ไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย ก็จะต้องมีความทุกข์ด้วยไปตามที่ปราชญ์บัณฑิตกล่าวว่าผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยจะมีชีวิตเหมือนปลายเข็มตั้งขึ้นบนฟ้า เอาเม็ดทรายโปรยลงมาเม็ดทรายจะตกค้างคาใจไม่ได้ไหลลื่นหายไปหมดจากจิตใจนั้นช่วงที่ เกิดวิกฤตอะไรต่างๆก็จะเกิดเงี้ย
พระพยอมท่านก็ย้ำนะคะว่าขอให้ชาวพุทธอยู่กับพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการพึ่งพาตนเองอันนี้ดีที่สุดนะคะถ้าหวังแต่จะพึ่งรูปเคารพอื่นๆถ้าเป็นที่พึ่งทางใจเนี่ยมันก็จะไม่มีที่สิ้นสุดนะคะก็จะต้องหาที่พึ่งไปเรื่อยๆอันนี้คือคำอธิบายนะคะจากพระพยอมนะคะเดี๋ยวฟังท่านอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
อืม อืม อืม
คนสมัยก่อนนี่เขาจะนับถืออะไรเนี่ย เขาจะปั้นที่ระลึกที่เป็นคุณเป็นประโยชน์เช่นเสมาตรีรัตนะธรรมจักรวัชระอาจ ที่วัดสวนแก้วเนี่ย ปั้นทำสิ่งเหล่านี้ไว้ แต่สอนคนไม่ได้ให้คนงมงาย สอนให้รู้จักพึ่งตัวเองพึ่งคำสอนให้ดี มิฉะนั้นแล้วเราจะเป็นชาวพุทธที่เฟ้งที่สุดสู้อิสลามก็ไม่ได้อัลเลาะห์องค์เดียว พระเจ้าองค์เดียว เรานี่จะเอากันกี่องค์ ถึงจะพอจะอิ่มหรือจุใจในการแฝงหาที่พึ่ง อิ่มได้แล้ว อยู่กับพระรัตนตรัย
คือที่เวลาเราสวดมนต์กันไปเนี่ยหลายคนก็ลืมความหมายเนาะพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยนะคือข้าพเจ้าขอนำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
ค่ะ อืม
เนี่ยคือสามสิ่งที่ทางพุทธเนี่ยถือว่าควรจะยึดเป็นที่พึ่งนะไม่ไม่ใช่วิ่งหาอะไรต่างๆนานาทีนี้เรื่องของการเซ่นไหว้สักการะพระพยอมท่านก็บอกอย่างนี้ครับว่าการสักการะกราบไหว้ปกติก็จะบูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้ใช่ไหมแต่เนี้ยกลับมีข่าวว่ามีการบูชาผิดเพี้ยนด้วยการจะไปเอาสัตว์มาฆ่าบูชายันอันนี้ท่านบอกเลยว่าคือมันผิดมันผิดอยู่แล้วอย่างทางพุทธเนี่ยศีลข้อหนึ่งอ่ะห้ามฆ่าสัตว์ถูกไหม
ห้ามฆ่าสัตว์ ใช
หรืออย่างทางค่ริสต์อย่างเงี้ยเขาก็ให้มีเมตตามีความรักการจะไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์เนี่ยมันศาสนาไหนมันก็ผิด
หรือว่าจริงๆตามตามหลัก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 ธรรมดาของโลกอ่ะใช่ไหมคะ
อืม อ่า ครับ
การที่เราจะมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ อืมพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าการเอาสัตว์อื่นมาบูชามันจะทำให้ชีวิตตัวเองยืนยาวมันเป็นไปไม่ได้นะแต่ทีนี้
อืม
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไอแนวคิดที่ว่าบูชาครูกายแก้วด้วยการเอาสัตว์มาบูชายันเนี่ยมันเกิดจากโพสต์ของเพจ Facebook แล้วก็ต่อๆกันไปซึ่งไม่รู้ว่าเป็นการปั่นข้อมูลกันมาหรือเปล่าหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเปิดข้อมูลว่าครูกายแก้วเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ มีอยู่มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็นกระแสแบบนี้อย่างหนึ่งสถานที่ที่มีการตั้งรูปปั้นครูกายแก้วบูชามานานคือเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ที่เนี่ยที่นี่เนี่ยเขามีรูปปั้นครูกายแก้วให้ประชาชนบูชามานานกว่าสี่ปีแล้วแต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่เราถ่ายมาตั้งแต่ต้นจะเห็นว่ารูปปั้นครูกายแก้วที่นี่เนี่ยไม่ได้มีปีก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีลักษณะแบบเหมือนเป็นกึ่งอสูรกายเหมือนกับ
อืม ค่ะ
องค์ใหญ่ที่เป็นข่าวที่ไปตั้งอยู่ตรง โรงแรมบาซาตรงนั้น
ค่ะ
นะฮะทีนี้เขาก็ไปถามทีมข่าวเราก็ไปถามที่เทวาลัยตรงนี้เทวาลัยเขาบอกอย่างนี้ครับว่ารูปปั้นครูกายแก้วของที่เทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่เนี่ยมีตั้งอยู่นานกว่าสี่ปีแล้วนะแล้ววันนี้ที่ทีมข่าวเราไปก็เจอประชาชนที่ศรัทธาครูกายแก้วอยู่แล้วไม่ใช่เพิ่งจะมาเห็นกระแสเนี่ยแวะเวียนมาไหว้อยู่เป็นระยะระยะตลอดทั้งวัน ก็ถามเขาเขาบอกว่าตามความเชื่อเขาเองเนี่ยบอกว่าครูกายแก้วดลบันดาลให้สมปรารถนาเรื่องงานเงินและการค้าขาย แต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นของไหว้ที่ไหว้ตรงนี้ก็คือปกติเหมือนที่ไหว้เทพกันธูปเทียนมีถวายผ้าสบายมีดอกไม้มีเครื่องหอมนะ ส่วนข่าวที่บอกว่าต้องเอาสัตว์มาบูชายันเนี่ยคนที่เขาไหว้ครูกายแก้วมาเป็นปีๆแล้วเขาบอกว่าไม่เคยมี
ค่ะ
เอามาจากไหนก็ไม่รู้และเขายืนยันว่าไม่สมควรเลยเป็นเรื่องผิดลองฟังเสียงดูครับ
คือพี่จะขออะไรเนี่ยนึกถึงท่านน่ะ ก็ได้อ่ะ ก็ได้อ่ะไม่ไม่ไม่รู้นะเราก็เลยศรัทธาว่าเออ ครั้งหนึ่งแบบเรามากราบท่านตลอดแล้วก็ ขออะไรก็ท่านก็ให้เรา
ขอบารมีท่านไงเสริมเสริมบารมี เสริมด้านธุรกิจ
พอพูดถึงท่านก็จะขนลุกตลอด
การเงินการงานพวกนี้ก็ถือว่าก็ถือก็ถือว่าสำเร็จ
เออก็ถือว่าสำเร็จ
สำเร็จช่วงหนึ่งระยะหนึ่งถามว่า การบูชาดีไหมผมว่าก็ดีนะ
อืม
ดีนะ
คือเรา
สิ่ง
แล้วแต่แล้วแต่คน นะ เราบูชาแล้วเราดีเราก็บูชาของเราต่อไป
อ่ะก็จริงๆก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็จะเชื่อจะศรัทธา
อืม
แน่นอนว่าแต่ละคนเชื่อศรัทธาไม่ได้มีความผิดไม่ได้ผิดอะไรนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าก็อย่างที่พระอาจารย์พระพยอมท่านบอกไว้หรือว่าคนที่เขาเคารพเขาศรัทธาเองเขาก็บอกไว้ว่า
อืม ครับ อืม
การบูชาก็ต้องบูชาให้ถูกอะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม่คะ
เออ ใช
ทีนี้ไปดูทางผู้ก่อตั้งเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่นะคะซึ่งเป็นทายาทคนปั้นครูกายแก้ว
อืม
คนปั้นก็คืออาจารย์สุชาติรัตนสุขเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็เป็นเอ่อเจ้าของและผู้ก่อตั้งเทวาลัยพระพิฆเนศที่ห้วยขวาง
คนที่ เอ่อ ห้วยขวางใช่
ซึ่งที่นั่นน่ะก็จะมีรูปปั้นครูกายแก้วอยู่ด้วยแต่ว่าเขาไว้ด้านในแล้วก็ไม่ได้โปรโมทออกมาไม่ได้เขียนชื่อด้วยนะเขียนแค่ว่าบรมครูผู้เรืองเวทแค่นี้เฉยๆนะ
ค่ะ อืม ค่ะ จริงๆก็หลายๆคนก็รู้จักมานานแล้วใช่ไหมคะ
อืม อย่างผมมีเพื่อนที่นับถือก็ไปถามเขามาเขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยที่เขาจะไหว้กันคือนิยมมาบนด้วยขนมกุยช่ายกับเครื่องหอมน้ำหอมบอกว่าจะเป็นสิ่งที่ครูกายแก้วชอบไม่เคยมีเรื่องที่ว่าจะต้องเอาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาไหว้แบบนี้อืม
ค่ะ อืมเนี่ยค่ะก็เช่นเดียวกับทางผู้ก่อตั้งซึ่งเป็นทายาทเนี่ยนะคะ เตือนสายมูเลยนะคะ อย่านำของสดไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวของสดอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อย่านำไปไหว้บูชาครูกายแก้วนะคะ เป็นความเชื่อที่ผิดๆนะคะ ที่เห็นกันในโลกออนไลน์เรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง แล้วก็ยังมีความเห็นในโลกโซเชียลอย่างเช่น Facebook ซึ่งบอกว่าเป็นศิษย์ครูกายแก้ว ก็มีการโพสต์เอาไว้บอกว่าเป็นลูกศิษย์สายอาจารย์สุชาติมา หก ปีแล้ว ไม่เคยเจอพฤติกรรม พิธีกรรมที่บิดเบือนในโลกออนไลน์ตอนนี้เลย คือไม่เคยเจอสิ่งที่เหมือนแบบมาแชร์กันอยู่ตอนนี้ไม่เคยเจอเลย
อืม อา
คือทุกอย่างเนี่ยอยากจะให้รู้เห็นความจริงกันเอง เดินสายกลางไม่งมงายศรัทธาได้เชื่อได้ไม่งมงาย เชื่อแบบมีสติแล้วก็มีปัญญานะคะ ขณะที่ Facebook ของมูลนิธิ Watchdog Thailand ค่ะโพสต์ข้อความว่าคือตอนนี้เนี่ยกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะคะ ที่โพสต์แชร์กันเรื่องการนำสุนัขนำลูกแมวตัวเล็กๆที่เพิ่งเกิดจะเอาไปบูชายันเนี่ยบอกว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะคะ
อืม อืม ครับ
ทางมูลนิธิขอให้ประชาชนตระหนักใช้วิจารณญาณในการที่จะบูชาสิ่งใดๆตามความเชื่อ อย่าไปทำผิดกฎหมายทารุณกรรมสัตว์ ท่านใดมีเบาะแสมีพยานหลักฐานมีพยานบุคคลที่ตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่เอาไปแชร์กันเนี่ยเป็นเรื่องจริง
อืม
ติดต่อ inbox ก็ไปที่ Facebook ของมูลนิธิได้เลยจะได้ดำเนินการตรวจสอบไปพร้อมกัน
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าช่วยกันดูนะคะ
อืม
อย่างที่เราย้ำมาตั้งแต่ตอนต้น
ครับ
ไม่ใช่ความผิดนะเรื่องความเชื่อความศรัทธาแต่ถ้าไปทำแบบเนี้ยไปทำที่แบบเอาอะไรไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปบูชายันอันนี้ถือว่าผิดนะคะ
อา ใช่ อืม อานะ ไม่ใช่แค่ครูกายแก้วอะ การบูชาอะไรก็ตาม
ทุกอย่างเออ
ไปทำเบียดเบียนชีวิตสัตว์เนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอน